มาดูเรื่องการสร้างสื่อการสอนการหาปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ นะเปิด GeoGebra เวอร์ชัน 5.0 นะครับ ขึ้นมาแล้วก็คลิกขวา นะครับ เอาแกน x แกน x แกน y ออกแล้วก็เอาตารางออกนะ ต่อไปเราก็ไปที่ view นะครับ ไปที่ view แล้วก็เลือก 3D กราฟิกด้วยนะครับ ในเวอร์ชัน6 นี้ใน คอมพิวเตอร์ที่มีจอไม่ละเอียดมันจะรับ 3D ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น 3D อันนี้คุณภาพจอไม่ค่อยดีนะครับ ก็ใส่แกนนะครับ ใส่ตารางลงไปครับ จริงๆไม่ต้องใส่ตารางก็ได้นะครับ ในจุดเนี้ยเป็นจุด สามสิ่งอันดับนะฮะถ้าเป็น 3D เป็นสามสิ่งอันดับ ก็คือจุด000อันนี้ก็เป็นจุด00 00 10อะไรแล้วแต่นะครับ ผมยังกำหนดความสูงนะครับ โดยใช้ slider นี่ใช้ใน แกน ในส่วนของ 2D อันนี้เป็นกราฟิก 2D อันนี้กราฟิก 3D สังเกตดูตรงนี้นะครับ ก็เอา รัศมี สักตั้งแต่1ตั้งแต่ 0.7 นะ จะได้หา 22/7 ได้เนาะ เท่าไหร่ดี ถึง 14 แล้วกัน แล้วก็เพิ่มทีละ 0.7 โอเค อันนี้เป็น รัศมี นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวแปรได้คลิกขวานะครับ rename ใส่ตัว R ลงไปรัศมี ส่วนความสูงแล้วก็ทำเป็นอีกนะมาคลิกตรงนี้ เป็น h นะครับความสูงเป็นจำนวนเต็มแล้วกันนะครับ เป็น1ถึง 12 แล้วกันนะ24 ไปเลย ค่าเปลี่ยนแปลงทีละ1นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นจุด000นะครับทำอย่างนี้นะครับจุด000 0 0 0เป็นจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะฮะถ้ามองไม่เห็นก็ลอง เอาแกนนี้ออกนะจุดศูนย์ตรงนี้คือจุด0 0ครับ สูงก็ระยะความสูงก็เป็น h นะ เป็น0ค่า x เป็น0ค่า y เป็น0ค่า z เป็น h ความสูงนะครับ ลากนะขึ้นไป ต่อไปนะครับ ไปที่เอาเมาส์ไปคลิกตรงพื้นที่ของ 3D นะครับ ไปเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรง cylinder คลิกตรง A คลิกตรง B จะถามหารัศมี รัศมีแล้วก็ใช้ตัว R ใส่ลงไป ใส่ R มันจะได้ ทรงกระบอกนะฮะทันที ส่วนในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องการมองเห็นแล้วก็เลื่อนไปนะ ดันมันเข้าไปข้างใน ลองดูนะ อันนี้คือความสูงแล้วก็เอามา คลิกตรงนี้แล้วก็มา เอาเส้นมาต่อ อันนี้คือความสูงนะครับ ความสูงตรงนี้คือ7นะ รัศมีวิธีการเขียนรัศมีก็คือเอาตรงนี้ที่ฐาน นะครับ จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นจากจุดศูนย์กลางที่ฐานมายังขอบ นะครับ นั่นคือ รัศมีนะครับ รัศมี ข้อดีคือเราสามารถหมุนพวก ทรงกระบอกให้เด็กเห็นได้ การหาปริมาตรนี่ก็มีสูตรนะนั่นก็ปิดไป ตัวแปรแค่นี้นะครับ ถ้าทำก็ทำงี้นะ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ โจทย์นะพิมพ์ว่าโจทย์ คลิกตรงนี้นะครับ เป็นแบบคณิตศาสตร์สามารถพิมพ์เศษส่วนพิมพ์อะไรได้ เวลาเราจะวรรคแล้วกด Ctrl Space Bar นะครับเป็นเครื่องหมาย backslash colon นะ โจทย์ จงหา ปริมาตร ทรงกระบอก สูง Control Space Bar สูงนี่ h นะฮะเราไปเอาที่ Object มานะอย่าไปพิมพ์เองมันไม่ออกนะ นะ h ซม พิมพ์ซม อันนี้ถ้า enter ไม่ได้มันเป็นสองบรรทัดนะ เราเอาไว้แค่นี้ผมโอเคก่อน มันลากไป อันนี้เวลาทำนะ ตรงกดตรงนี้กราฟิกล็อกกุญแจไว้มันจะได้ไม่เลื่อนนะฮะลง กิ้งลูกกิ้งมันจะไม่เลื่อนนะถ้าไม่ล็อกจะเลื่อน พิมพ์ต่อ รัศมีสารัศมี รัศมี R นะครับ เอา R มาใส่นะคลิก R เซนติเมตรหรือซมก็ได้ ก็ เลื่อน ล็อก นะครับ ตอนนี้เราก็พิมพ์ตามปกติวิธีทำ กด Ctrl Space Bar จะเป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ยมันจะวรรคเป็นรูปวรรคแสดงผล ปริมาตร ทรงกระบอก เท่ากับ พาย r กำลังสอง h นะมีสูตรนะตรงนี้ตัวพายมีมาให้แล้ว เราใช้บ่อยนะคลิกปั๊บมาเลยนะพาย r ใส่หมวกนะอย่างนี้นะ พาย r กำลังสองเนี่ยใส่หมวกเนี่ย h นะ นี่ก็คือพื้นที่ซึ่งเป็นรูปวงกลมนะฮะคูณด้วยความสูง ล็อกไว้ เราก็ดูโจทย์ h เท่ากับเท่าไหร่ h เท่ากับ7นะ r เท่ากับ 6.3 แล้วก็พิมพ์นะพิมพ์ไป h เดี๋ยวเอา r ก่อน h เท่ากับ r เท่ากับ r r พิมพ์ได้นะสัญลักษณ์ r เท่ากับ r เป็นตัวเลขฮะ ใส่คอมมาลงไปนะครับ วรรคหน่อย h พิมพ์ไปเลย h เท่ากับ h ใส่ไป ทีนี้เด็กส่วนมากจะติด ค่าพายนะ อาจารย์ก็ symbol เอาตรงนี้ก็ได้ นะ s พายแล้วประมาณนะต้องมา symbol ให้ติดค่าประมาณนะครับ ตรงนี้ symbol 22 ส่วน 7ก็มาที่ LaTeX Formula นะครับ เป็นเศษส่วน นะ fraction แปลว่าเศษส่วน A เป็นตัวบนก็ใส่ไป22 B เป็นตัวล่างก็เป็น ส่วน7นะครับ โอเคก็จะอย่างนี้ ล็อกไว้นะครับ แล้วก็แทนค่า มีเพราะฉะนั้นด้วยนะเนี่ยมาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ปริมาตร ปริมาตรทรง กระบอก ต้องใช้ค่าประมาณนะครับประมาณ 22ส่วน7นะพายคือ22ส่วน7ก็คือใส่ตรงนี้ครับ คูณมีคูณด้วยนะเครื่องหมายคูณ อยู่นี่ ครับคูณ r กำลังสอง r เท่าไหร่ ใส่วงเล็บ r ก็ใส่ตัวเล็กตัว r นะครับอย่าไปพิมพ์ r นะใส่ตัว r ใส่วงเล็บ ใส่หมวกตรงเลข6นะ2อันนี้จับยืดไปได้ คูณอีกคูณตรงนี้ คูณ h I r กำลังสอง h r h มาใส่ h นะโอเค การตัดเลขเนี่ย ก็ลอง ตัดในเศษกระดาษหรือในกระดานนะ ทีนี้เวลาคำนวณทำงี้นะครับ ตรงนี้ input อยู่ข้างล่างผมจะทำงี้คลิกขวา Object ผมถนัดแบบ Excel นะก็เราต้องเลื่อนตรงนี้ Preference Layout นะกด เอาที่คำนวณ input ไว้ข้างบนนะแล้วก็โอเค วิธีการคำนวณง่ายๆ <coughs> พิมพ์ไปเลยครับ22 22ตอนแรก7 22ส่วน7คูณตัวแปรนะ จะไปคูณนั่นนะคูณ r คูณ r คูณ h แล้ว enter เลยนะมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะเรามาดูที่ view algebra นี่อยู่ตัวนี้ e ประมาณ 6 7มีเป็นทศนิยมนะ ก็ใส่โลดนะเป็นตัว e นะครับมาดู ปึ๊บ ประมาณมีเครื่องมาประมาณนะครับ ประมาณ e แล้วกันนะครับ e ใส่ e ลงไป ตรงนี้หน่อย e วรรคนิดนึง ลูกบาศก์นะรอบอ เซนติเมตร นะครับ ที่ว่าประมาณว่าพายมันก็ประมาณ22.7อันนี้เราก็ล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น นั่นคือพิมพ์ไปเลยนะ นั่นคือ ทรงกระบอกนี้ มีปริมาตร ประมาณหมดแล้วครับไม่มีพอดีนะฮะ เพราะว่าค่าพายมีแต่ค่าประมาณนะ control space bar ก็เอา e มาใส่ ตัว e มาใส่ ระบสมอ นะครับแล้วแต่ลูกบาศก์เซนติเมตรก็พิมพ์แล้วแต่ท่านสอนนะ สมอ โอเค ลากมาจบ อันนี้เป็นการกำหนดนะ อันนี้บังคับโดยก็ใช้สไลเดอร์กำหนดนะ ไอ้ที่เลื่อนนี่คลิกขวานะครับกดคลิกขวาแล้วก็ การแสดงผลก็ <coughs> ขออภัยครับ เอา view เอา input ออกไปก่อน เรามาดูว่าเราใช้สไลเดอร์อีกตัวนึง การผลมาสไลเดอร์ไว้ตรงนี้คลิก นะครับ เป็น i นะครับ i มีกี่บรรทัดล่ะ1 2 3 4 5เราก็กำหนด0 1 5 ไป ก็1ค่าเปลี่ยนแปลงจาก1ก็โอเคสไลเดอร์นี่เป็นแบบ vertical นะแนวตั้ง อย่างนี้เอามาทำอะไร เอามากดแสดงผลทีละขั้นนะครับ หรือจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะถ้าครูตัวสูงๆหน่อยนะกดตรงนี้นะเป็นตัว i นะ ตัว i ตัว i นี่ก็ซ่อนไว้นะกำหนดลายแบบเป็นตัว i นะ i นี่ก็พิมพ์ตรงนี้วิธีทำ นะครับไว้ทวนนะถามเด็กนะวิธีทำเอาคลิกขวา ไปกันที่ advanced เลย i เท่ากับ ต้องไง i น้อยกว่า5 i น้อยกว่า5 enter ตรงนี้ อันนี้กำหนดให้เห็นเมื่อ i น้อยกว่า4อันนี้เป็นตรรกศาสตร์เนี่ยนั้นเลย อันนี้กำหนดไว้ i น้อยกว่า3อันนี้กำหนด i น้อยกว่า2อันนี้กำหนด i น้อยกว่า1 อุ้ย นะเวลาพิมพ์ ประโยคผิดนะโปรแกรมจะบอกให้จะมีอะไรโปรแกรมอะไรดีกว่านี้นะ enter นะครับ ลองรูดกันไปนะ อึสนะ เนี่ยเราสามารถตั้งโจทย์นะ แล้วรูปมันก็จะเป็น dynamic นะลองดู อันนี้จะให้สวยนะก็คลิกขวา ไปที่กราฟิกนะครับ ตรงนี้ก็ use clipping นะ use clipping นี้จะ ขอบจะ เนียนนะครับ โอเคนะครับ show clipping ก็จะเป็นตารางจะเป็นกรอบ อันนี้มันก็กระเกะกะแล้วก็เอานี้ออก โอเคนะครับ ก็จบแล้วตรงนี้แค่นี้ โอเคนะ